ดูโฮมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The UNBOX แกะกล่องของใหม่ครับ รายการที่จะแนะนำสินค้าคุณภาพดีของดูโฮมส่งตรงถึงบ้านคุณครับ ในช่วงปลายปี 2019 นะครับ ผมเคยรีวิวเครื่องมือช่างตัวหนึ่งครับ คือสว่านไขควงกระแทกไร้สาย ขนาด 18 โวลต์ไปแล้ว โอ้โห กระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ พอเข้าสู่ปี 2022 ครับ NASH เขาก็ได้ออก product ใหม่มานะครับ เปลี่ยนรูปโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ นี่เลย สว่านไขควงกระแทกไร้สายนะฮะ แต่เป็นขนาด 12 โวลต์นะครับทำไมถึงต้องเป็น 12 โวลต์ก็เพราะว่าเป็นเครื่องมือช่างแบบเบาๆนะที่ควรมีไว้ติดบ้าน เป็นเครื่องมือสามัญประจำบ้านที่เรียกว่าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง หรือใครที่ไม่ถนัดงานช่างก็สามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ รวมไปถึงทำงาน DIY ที่ต้องใช้เกี่ยวกับไขควงก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูดีกว่าว่าตัว NASH สว่านไขควงไร้สาย 12 โวลต์ในนี้มีอะไรให้มาบ้างครับ แม่ตัวกล่องนี้เนี่ยดูสีแดงสีสันเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากๆเลยวู้นี่ครับ ตัวกล่องเขาเนี่ยมันดูดีนะ เหมือนกระเป๋าเจมส์บอนด์เลย เดินทางไปได้แบบพกพาสะดวกนะ เป็นกล่องพลาสติกอย่างดีนะครับ ขออนุญาตเปิดออกมาเลยนะฮะว่าข้างในของเขาให้อะไรมาบ้างนะครับโอ้ นี่เลยครับคุณผู้ชม นี่เขาให้มากับอะไรบ้างดูก่อนทีแรกนะครับ เป็นตัวใบรับประกันคุณภาพนะครับ ตัวนี้รับประกันอยู่ 6 เดือนนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับของตัวสว่านนะครับ ตัวนี้นี่นะครับของ NASH อินเตอร์นะมีทั้งภาษาไทยนะฮะแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ตัวนี้อ่ะใช้งานกันได้อย่างง่ายดายเลยนะครับอ่ะเปิดออกมาแล้วข้างในเห็นด้วยตาเปล่าจะมีทั้งหมดหลักๆอยู่ 3 ชิ้นนะนี่ครับเป็นตัวสว่านไขควงกระแทกไร้สายนะครับขนาด 12 โวลต์นะครับ1ตัวแบบนี้นี่ที่เขาให้มาเดี๋ยวเรามาเจาะดูอีกทีนึงว่าเป็นอะไรนะครับ2ครับแบตนะครับเป็นลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้ 12 โวลต์นะนี่เขาให้มาแบบนี้นะครับตัวแบตลิเธียมไอออนนะครับ โอ้นี่ดีเลย รวมไปถึงอีกหนึ่งตัวเป็นแท่นชาร์จนะครับก็ที่ว่าขาดไม่ได้แล้วเนาะเวลาจะใช้เวลาจะชาร์จแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนี่นะฮะปึ๊บ ป๊อกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปเสียบกับไฟบ้านชาร์จแบตแค่นี้ ไม่ว่าคุณจะใช้งานไปนานขนาดไหนแบตมันก็ไม่เสื่อมนะครับก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นไฟฟ้ากับตัวฐานตัวนี้นะฮะที่เสียบแบตกับตัวแบตเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอ่ะคราวนี้ขออนุญาตมาเลย เรามาดูตัวเครื่องนะครับครั้งที่แล้วที่เคยรีวิวตัว 18 โวลต์เนี่ยมันจะมีรูปร่างที่ใหญ่กว่านี้ ดูใหญ่มากๆเลย แต่สิ่งที่ดูเปลี่ยนไป ของตัวรุ่น 12 โวลต์นะฮะนั่นคือขนาดที่ดูกระชับขึ้น ดูเล็กลงนะครับแล้วก็จับถนัดมือได้นะครับ จริงๆมือผมเป็นมือค่อนข้างใหญ่ จับก็สบายอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นมือผู้หญิงเนี่ยนะครับมาจับตัวไขควงกระแทกไร้สาย 12 โวลต์ตัวนี้มันน่าจะจับแบบถนัดมือมากๆเลยนะครับและข้อดีของเขาเห็นตัวนี้ไหมนี่เลย มีเอาไว้แบบนี้ครับคุณผู้ชม เอาไว้เสียบกับกระป๋องกระเป๋า หรือใครที่มีถุงมือช่างแบบนี้เวลาใช้งานเขาก็สามารถเอาใส่แบบนี้ได้นะ ดูนะนี่นะอ้าวใช้เสร็จแล้วเก็บไว้ก่อนอย่างเงี้ยเป็นกางเกง หรือจะเป็นใครที่มีเข็มขัดที่ใส่อุปกรณ์ช่างอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็สามารถติดตัวตรงเนี้ยเอาไปทำงานได้นะครับดูดิดีมากเลยนะอ่ะมาดูในตัวของปุ่มนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะการทำงานของเขาไม่ซับซ้อนเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกนะฮะแล้วก็ปุ่มคลายล็อกนะครับสมมุติถ้าเราจะล็อกเขาเนี่ยก็กดปุ่มตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางนะมันจะกดไม่ได้อ่ะมันจะกดไม่ได้นะดูนะนี่ แต่ถ้าเราจะทำงานเขาโดยที่เรากดปุ่มไปแบบนี้นะครับซ้ายหรือขวาก็ได้นะปึ๊บเนี่ย ปุ่มกดก็จะสามารถทำงานได้ผมขออนุญาตเสียบแบตให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะนี่นะประกอบแบตนะฮะดูฮะขั้วของมันนะฮะบวกลบก็จะบอกอยู่ตรงนี้อยู่แล้วขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็เอามาเสียบใส่ตัวเครื่องได้เลยใส่ไปปุ๊บนี่เสียงก็ดังกึ๊กพอดีแล้วก็กดเลยฮะ นี่แล้วคุณผู้ชม ได้ยินเสียงไหม วู้ จริงๆ 12 โวลต์เนี่ยมันเป็นขนาดมาตรฐานเนาะให้ใช้ได้แบบบางคนต้องซื้อพวกโต๊ะตู้เตียงหรือแบบอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถ DIY เองอ่ะมันสามารถเอามาเป็นไขควงประกอบได้นะครับ คราวนี้คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ นี่นะครับเห็นไฟไหมเวลาเราทำงานในที่ที่มันแสงน้อยนะฮะก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการใส่นะครับตัวดอกสว่านนะฮะแล้วก็ตัวชุดที่เป็นไขควงผมจะยกตัวอย่าง2อันนะเพราะไอ้ตัวนี้มันสามารถทำได้ทั้งงานที่เป็นไขควงแล้วก็งานเจาะนะครับเวลาเราจะใช้งานเขานะครับนี่ครับคุณผู้ชมเราต้องดึงเขาขึ้นมาแบบนี้ดูนะเราดึงขึ้นมาฟึบเดี๋ยวผมขออนุญาต วางตรงนี้แล้วผมดึงครับ ดึงแล้วก็ใส่ดอกสว่านเข้าไปแล้วก็ปล่อยเนี่ยฮะ นี่เลย เนี่ยแล้วก็ นี่หมุนทำงานได้แล้วนี่ไงวิ่งง่ายมากง่ายมากเอาแล้วนะครับอันนี้เป็นงานเกี่ยวกับไขควงนะถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นงานเจาะฮะเราก็ใช้ดอกสว่านที่เป็นดอกเจาะได้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสว่านไขควงกระแทกไร้สายมันสามารถทำงานกระแทกได้ด้วยนี่แบบนี้นะฮะล็อกไปเลย นี่นะครับคุณผู้ชมอันนี้งานเจาะนะ นี่ <laughs> เป็นไงเป็นไง ใครที่อยากจะเจาะผนังที่เป็นไม้เพื่อจะแขวนกรอบรูปนะครับหรือจะเป็นเจาะงานไม้ต่างๆนะครับอันนี้ก็สามารถเอาอยู่เลยนะครับตัวเล็กแต่เรียกว่ามัลติฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริงๆนะฮะกับสว่านไขควงกระแทกไร้สาย 12 โวลต์ของ NASH นี่เองนะครับเดี๋ยวผมไปลองใช้งานในหลากหลายรูปแบบให้ดูนะฮะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะหนึ่ง เฮ้ยมันไม่เข้าวะ เจาะอีกทีก็ได้ โอ้โหเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับกับสว่านไขควงกระแทกไร้สาย 12 โวลต์ของ NASH ตัวนี้นะครับผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะผู้ชายที่ช่ำชองเกี่ยวกับงานช่างก็ใช้งานดีนะครับตัวนี้งานเจาะก็เอาอยู่นะครับงานไขควงโอ้สบายเลยหลายๆคนต้องทำงานแบบ DIY เนาะประกอบโต๊ะประกอบเตียงประกอบต่างๆเนี่ยนะครับตัวนี้เอาอยู่เลยเพียงแค่ 12 โวลต์นะก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสามัญประจำบ้านที่หลายๆคนต้องมีติดไว้เลยนะครับเอาล่ะใครที่สนใจไปหาซื้อกันได้เลยที่ดูโฮมทุกสาขานะครับหมดเวลาลงแล้วนะฮะกับ The UNBOX แกะกล่องของใหม่นะครับซึ่งใน EP หน้าทิวจะแนะนำสินค้าคุณภาพของดูโฮมอะไรเนี่ยฝากติดตามด้วยแล้วกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดูโฮม Channel ของเราด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะดูโฮมสวัสดีครับ ตี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ของทางดูโฮม Channel นะครับ